เดี๋ยวนี้เนี่ย AI อยู่ใกล้ตัวเรามากยิ่งขึ้นนะครับ หลาย ๆ คนเนี่ยได้ไปลองเล่นเว็บไซต์ต่าง ๆ นานามาใช่ไหมครับ ว่ามี AI ที่สามารถสร้างภาพได้ทำอะไรต่าง ๆ ได้เยอะแยะมากมาย แต่รู้กันหรือเปล่าครับว่าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยที่มันเป็นตัว Windows 11 เนี่ยเขามีการ built in ตัว AI เข้ามาแล้วนะครับ ชื่อว่าตัว Copilot สามารถเรียกใช้ได้ง่าย ๆ เลยใน Windows 11 เราแค่กดตัว Windows C ก็สามารถเปิดเจ้าตัว Copilot ตัวนี้ มาใช้งานเป็น AI อยู่กับเราทุกวันได้เลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT กันก่อนเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ยินข่าวข่าวกันมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัว Copilot ที่อยู่ใน Windows 11 บอกได้เลยนะครับว่ารอบนี้เนี่ยทาง Microsoft ทำให้มันสามารถใช้งานได้จริงจังมากยิ่งขึ้น และวันนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่นเจ้าตัว Copilot ที่อยู่บน Windows 11 ด้วยนะครับ โดยถ้าสมมติใครใช้ตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก PC หรือแล็ปท็อปอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองกดอัปเดตให้เป็นรุ่นล่าสุดนะครับพออัปเดตเป็นรุ่นล่าสุดปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นตัวสัญลักษณ์ตัวนี้เลยนะครับที่มันจะเป็นอยู่ข้างช่อง search ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวรูปสัญลักษณ์ ลองเอาเมาส์ชี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัวฟังก์ชัน Copilot สามารถกดคลิกเพื่อเปิดการใช้งานได้ หรือเราจะใช้งานคีย์ลัดนะครับที่กดตัว Windows C ตัวนี้นะครับเพื่อเปิดฟังก์ชันตัว Copilot มาได้นะครับโดยรอบนี้ผมจะลองกับเจ้าตัว Notebook Microsoft Surface Laptop Go 3 รุ่นใหม่ดูว่าโน้ตบุ๊กที่ราคาไม่ได้สูงแค่ 2-3 หมื่นกว่าบาทเนี่ยมันก็สามารถใช้ AI ได้นะครับโดยอย่างแรกวันนี้ที่ผมจะมาลองถามเจ้าตัว Copilot เนี่ยขอเป็นภาษาไทยเลยแล้วกัน เพราะว่าเชื่อได้ว่าเพื่อนๆกว่า 70-80%เนี่ยอาจจะใช้ภาษาอังกฤษไม่คล่อง แต่ยุคนี้ AI เนี่ยใช้ภาษาไทยได้แล้วนะครับ ก็อย่างแรกผมอยากรู้เลยว่าวันนี้อากาศเนี่ยบ้านเรามันเป็นยังไงนะครับ วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง เราสามารถพิมพ์แล้วก็ค้นหาสอบถามได้ทุกอย่างเลยนะครับ เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือแม้แต่กระทั่งเราสามารถใช้ตัวไมโครโฟนเนี่ย voice over เสียงเราไปได้นะครับ อย่างเช่นโน้ตบุ๊กเนี่ยมันก็จะมีตัวไมโครโฟน สามารถพูดได้เลยว่า วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าจะใช้งานภาษาไทยเนี่ยจะต้องเป็นการพิมพ์คำสั่ง ถ้าเป็นการพูดเนี่ยจะรองรับแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้น แต่ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการรองรับภาษาไทยต้องรอดูอัปเดตกันนะครับ นี่เลย โอ้โห ผมพูดไปแค่แป๊บเดียว มีการสรุปมาแล้วครับ วันนี้อากาศในบ้านลาดสวาย มีเมฆบางส่วนกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศา ขนาดผมยังไม่ได้บอกเขาเลยนะครับว่าผมอยู่ที่ไหน ตรงไหน ตำบลอะไร ก็คือเขาสามารถเช็คตัว location โน้ตบุ๊กกับอินเทอร์เน็ตได้เลยว่าเราอยู่บริเวณไหน แล้วก็จะแจ้งสภาพอากาศณบริเวณที่เราอยู่ออกมาเป็นภาษาไทยทุกอย่างเลย นี่มีบอกด้วยว่าประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้จะทำภาคเหนือจะมีอากาศเย็นมากยิ่งขึ้น มีลมมาปะทะจะสูงขึ้น 1-3 องศา สรุปออกมาได้ทั้งหมด แต่อันเนี้ยผมมองว่ามันอาจจะดู basic เกินไป จริง ๆ ตัว AI เนี่ยมันสามารถทำได้หลากหลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เช่นผมลอง search รูป สมมติเราไปเที่ยวมากับเพื่อน เห็นเพื่อนใส่รองเท้ามาคู่นึง เฮ้ยสวยจังอะเราแบบจะถามตรงๆ เดี๋ยวจะบอกว่าเหมือนไปซื้อก๊อปปี้เพื่อนมาหรือเปล่า แอบหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปเก็บไว้ครับ และเราสามารถเอารูปตัวนั้นเนี่ยมา search ผ่านตัว Copilot ได้นะ เดี๋ยวผมจะลอง search ดูนะครับนี่หรืออาจจะเป็นการเล่นจาก Facebook ก็ได้นะครับ แล้วเราไปเจอรองเท้าที่เพื่อนใส่อยู่เนี่ย เราสามารถมา search ได้เลยก็ save รูปมาเสร็จปุ๊บกด add image ตัวนี้นะครับ อัปโหลดขึ้นไปเลย แล้วเราก็เลือกรองเท้าอย่างเช่น ผมรู้สึกอยากรู้ว่าคู่นี้มันคือรองเท้าอะไรนะครับ อัปโหลดรูปขึ้นไปแล้วก็ถามได้เลยครับ ถามตัว Copilot ว่ารองเท้ารุ่นนี้คือตัวไหน นี่ครับ มันก็จะขึ้นสรุปมาเลยนะครับ รองเท้ารุ่นนี้คือตัว Adidas นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าสำหรับเล่นฟุตบอลที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ แล้วก็มีชื่อรุ่นต่างๆ มีลายสะท้อนแสง โอ้โห เอามาแบบสรุปได้ทุกอย่างนะครับ มีสีน้ำเงินด้วย โอ้โห บอก detail รายละเอียด ได้ครบทุกอย่างเลย แล้วก็มีการบอกอ้างอิงไปถึงสินค้าของ Adidas ซึ่งมันอาจจะรู้สึกว่าข้อมูลมันกว้างเกินไป เราสามารถถามย่อเขาได้ เช่น รองเท้าคู่นี้ขายอยู่ราคากี่บาทได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถามเขาต่อแล้วกัน ราคาเอามีบอกมาให้เรียบร้อยเลยครับว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดและสภาพของรองเท้า เนี่ยมีบอกสรุปครบทั้งหมดเลย หรือว่าเราจะถามแบบเจาะจงก็ได้นะครับ เช่น รองเท้าคู่นี้กี่บาท เขาก็จะมีการ search หาต่างๆ มาให้ครบทั้งหมดเลย แต่นอกจากการที่เราสามารถค้นหาอย่างนี้ได้นะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้ผมดูรองเท้าคู่นี้ไปแล้วใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถูกใจ เราไปกดสั่งมาจากเว็บไซต์เสร็จปุ๊บเขาส่งมาให้เราผิดรุ่น โอ้ยต้องทำเรื่องเคลมอะไรอีกปวดหัว ต้องมานั่งพิมพ์อีเมลอธิบายรายละเอียดใช่ไหมเราสามารถให้ตัว Copilot เนี่ยเขียนอีเมลแทนเราได้นะครับ เช่น อยากให้ช่วยเขียนอีเมล แจ้งเปลี่ยนสีรองเท้าที่ส่งมาผิด สั่งสีแดงไป แต่ได้สีน้ำเงิน นี่ลองได้เลยนะครับ สามารถพิมพ์แล้วก็ให้เขาพิมพ์อีเมลกลับมา แล้วก็ให้มันเป็นภาษาสวยๆ Copy เข้าไปวางส่งอีเมล แล้วก็ส่งมาให้ลูกค้าได้เลย เดี๋ยวรอเขาเขียนมาครับ นี่ครับเขาก็จะมีเด้งขึ้นมาเลย คุณต้องการให้ฉันช่วยเขียนอีเมลเพื่อแจ้งเปลี่ยนสีรองเท้าที่คุณสั่งผิดใช่ไหม ฉันสามารถช่วยคุณได้ แต่คุณต้องให้รายละเอียดเพิ่มเติม เช่น ชื่ออีเมลของผู้ขายหมายเลขคำสั่งซื้อและวันที่ที่คุณได้รับสินค้า ฉันสามารถเขียนอีเมลที่สุภาพ ชัดเจนและเขียนให้คุณเพื่อเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมได้ ก็เรียกได้ว่าเราสามารถให้เขาเขียนได้ทั้งหมด แล้วก็สามารถสั่งไปเพิ่มได้นะครับ ส่งอีเมลไปหาเดี๋ยวผมจะลองเป็นอีเมลผมก่อนละกัน นี่ครับผมก็จะมีการบอกรายละเอียดเลยว่าให้ส่งอีเมลไปหาอีเมลนี้เพื่อแจ้งเปลี่ยนสินค้ารองเท้าจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน จากชื่อลูกค้าก็คือชื่อผมนะครับ นี่มาเลยครับ เรียนผู้ขายรองเท้า Adidas นะครับ ฉันเป็นลูกค้าที่สั่งซื้อรองเท้าสีแดง หมายเลขคำสั่งซื้อ 123456 เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2567 ฉันได้รับสินค้าในวันนี้ แต่พบว่าสีรองเท้าไม่ตรงกับที่ฉันสั่ง ฉันได้รองเท้าสีน้ำเงินแทนที่จะเป็นสีแดงตรงนี้อาจจะมีสลับกันนิดนึงนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเปลี่ยนสินค้า ฉันขอความกรุณาให้คุณเปลี่ยนรองเท้าให้ฉันได้ไหม ขอขอบคุณที่ไว้วางใจ แล้วก็ลงชื่อผมด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งเขียนบทความเขียนอีเมลร่ายยาวอะไรมากมาย เราก็มาแก้นิดๆหน่อยๆนะครับ เช่นตัว order number ในการสั่งซื้อวันที่ได้รับรองเท้า แล้วก็สีรองเท้าจากสีอะไรเป็นสีอะไร แล้วผมก็สามารถ copy อีเมลตัวนี้ส่งหาทาง customer service นะครับเพื่อให้เขาเปลี่ยนตัวรองเท้าที่ส่งมาผิดสีให้ผมได้เลย เรียกได้ว่า AI สามารถใช้งานได้ง่าย ๆ แล้วก็ใช้งานในชีวิตจริงแบบใช้งานได้จริงอ่ะยุคนี้ เรียกได้ว่าเจ้าตัว Copilot เนี่ยมันเล่นได้หลากหลายมากนะครับ แต่ความเจ๋งอีกหนึ่งอย่างที่ผมไปรู้มาการสรุปบทความเนี่ย การที่เราให้เขาเขียนอีเมลมันอาจจะดูธรรมดาไป ทุกวันนี้ชีวิตเราเร่งรีบ บางครั้งผมแบบว่าเข้า YouTube ไปเห็นคลิปช่องหนึ่งเฮ้ยช่อง Extreme IT เฮ้ยช่องนี้เขาทำคอนเทนต์ดีเหมือนกันนะ แต่โห 15 นาทีพี่ผมมีเวลาแค่ 2 นาทีในการที่แบบอยากจะรู้ว่าคลิปนี้เนี่ยพี่นพเขาพูดเกี่ยวกับคอนเทนต์ตัว Wi-Fi 7 เป็นอะไรบ้าง มีสรุปอะไรยังไงได้บ้าง เราสามารถใช้ตัว Copilot เนี่ยสรุปคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ก็สั่งง่ายๆเลยนี่ครับ ช่วยสรุปคลิปวิดีโอที่ฉันเปิดอยู่ในตอนนี้ให้ทีนี่เลยครับ และเดี๋ยวเจ้าตัว Copilot เนี่ยจะช่วยสรุปเจ้าคลิปตัวนี้ให้เรานั่นเองครับ นี่เลยครับ ตอนนี้ทาง Copilot เนี่ยเขาก็จะมีการสรุปตัวคลิปตัวนี้ออกมาให้แล้วครับ นี่เลย สวัสดีฉันชื่อ Copilot ฉันสามารถช่วยคุณในการอ่านและสรุปเนื้อหาบนเว็บได้ นี่เลยครับเขาก็จะเริ่มสรุปเจ้าตัวคลิปตัวนี้ที่ผมถ่ายไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับผมสามารถอ่านจบได้ภายใน 3 นาทีจริงๆ Wi-Fi 7 คืออะไร เป็นมาตรฐานการเชื่อมต่อที่เร็วกว่าเจ้าตัว Wi-Fi 6-3 เท่า มีเทคโนโลยีใหม่นะครับที่เป็นตัว OFDMA นะครับที่ช่วยให้สามารถแบ่งช่องสัญญาณเป็นช่องย่อยๆทำให้ Wi-Fi 7 เนี่ยมันแรงมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะมีสรุปเนื้อหาทั้งหมดนะครับ เอาจริงๆ คลิปนี้ผมดูแล้วแหละ เพราะผมเป็นคนถ่ายเองนะครับ แล้วก็ ถามว่าตรงไหม หัวข้อ Wi-Fi 7 คืออะไร ผมมีพูด เทคโนโลยีตัวนี้ผมมีพูดในคลิปนะครับ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับของ Wi-Fi 7 นี่เลยก็จะมีบอกเลยว่าจะทำให้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ลดการล่าช้า ลดการสูญเสียข้อมูล โอ้สรุปออกมาเป็น bullet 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 แต่ละ bullet ทำให้เรียกได้ว่าจากที่เราจะต้องดูคลิปนี้ถึง 15 นาที ก็ใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 นาที แต่ผมแนะนำนะครับ กดเข้าไปดูคลิปผมสักนิดนึง เดี๋ยววิวผมจะไม่ขึ้น แต่เอาจริงๆนะ ผมอยากจะบอกว่า AI ยุคสมัยนี้เนี่ย มันไม่ได้มีดีแค่แบบนั่งสรุปคลิป นั่งสรุปบทความแปลภาษาอ๋อผมลืมพูดเรื่องแปลภาษา ถ้าสมมติคุณไปเล่นเว็บไซต์ต่างประเทศเงี้ย คุณอยากจะให้เขาสรุปพร้อมแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย เจ้าตัว Copilot ก็สามารถทำได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันสามารถช่วยให้เราทำงานในยุคนี้ได้ อย่างเช่น ผมบอกว่าผมอยากจะเขียนหรือว่าผมอยากจะถ่ายงานเกี่ยวกับสรุปเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ EV ถ้าเมื่อก่อนผมอาจจะต้องเข้าเว็บไซต์ไปนั่ง search หาข้อมูลทีละเว็บทีละเว็บ แล้วเราค่อยเอามาย่อใช่ไหมครับ เชื่อไหมผมสามารถใช้เจ้าตัว Copilot อะทำสคริปต์ให้ผมเพื่อสรุปออกมาเป็นแบบสัก 500 ข้อความ 500 คำแล้วกัน แล้วก็ผมจะมานั่งอ่านแป๊บหนึ่งแล้วก็เริ่มถ่ายคลิปเกี่ยวกับ EV ได้ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ ช่วยทำสคริปต์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์รถไฟฟ้า EV ให้ที นี่เลยครับ ผมจะให้เจ้าตัว Copilot เนี่ยทำสคริปต์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์รถไฟฟ้า EV ให้ผมทีนะครับ อันนี้ผมอาจจะลืมบอกไปว่าอยากได้บทความสั้นยาวขนาดไหน ถ้าคุณแบบอยากได้สั้นๆ สามารถกำหนดได้เลยว่าเอา 500 คำ 1,000 คำ หรือว่าถ้าเราไม่ได้สนใจว่าต้องเอาสั้นเอายาว อยากจะรู้ประวัติทั้งหมด พิมพ์มาอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะสรุปมาให้เลยครับ นี่เลย เริ่มมีมาแล้วครับ โอ้โห ล้ำไปไหม เขาบอกว่าต้องการให้ฉันช่วยเขียนสคริปต์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของรถไฟฟ้า EV ใช่ไหม ฉันสามารถช่วยคุณได้นะ แต่คุณต้องบอกกันว่าคุณจะเอาสคริปต์เนี้ยไปนำเสนอเป็นแบบวิดีโอ ไปสร้างวิดีโอ หรือว่าจะเอาไปทำอะไร มันล้ำเกินไป โอเค อยากได้เอาไปทำวิดีโอ ทำคลิปวิดีโอ ความยาว 10 นาที เขามีถามมาด้วย โอ้โหคือจริงๆผมนั่งอ่านเองแล้วผมรู้สึกขนลุกมาก ผมก็ตอบเข้าไปใช่ไหมครับว่าอยากได้เอาไว้ทำคลิปวิดีโอ เขาก็ถามย้ำมากลับมาอีกรอบว่า คุณอยากเอาไปทำคลิปวิดีโอยาวเท่าไหร่อ่ะยาว 10 นาที enter ส่งไป เหมือนรู้อะเรียกว่าเป็นผู้ช่วยหรือว่าเป็นเลขาของเราแบบทุกๆวันจริง ๆ คือ อยากทำสคริปต์เกี่ยวกับรถไฟฟ้า เอาประวัติศาสตร์แบบไหน เอาความยาวกี่นาที เอาไปถ่ายคลิปวิดีโอใช่ไหม ตอนนี้ผมเลยบอกว่าผมจะเอาไปสร้างเป็นวิดีโอ 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรารอดูสคริปต์กัน นี่แหละครับเขาก็จะถามขอยิบย่อยลงมาอีกนะครับว่าคุณอยากจะได้แบบเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยี ผู้บุกเบิก หรือประโยชน์หรือว่าอนาคตของไฟฟ้า อันนี้ผมอยากรู้เกี่ยวกับผู้บุกเบิกคนแรกจะทำเป็นคลิปว่าใครเป็นคนทำรถยนต์ไฟฟ้าคนแรกแล้วกันนะครับ ลองดู นี่แหละครับ เจ้า Copilot ก็จะมีการบอกมาเลยนะครับว่า ตามที่ฉันค้นหาข้อมูลมาเนี่ยผู้บุกเบิกคนแรกที่ทำรถไฟฟ้าคือนายโทมัสปาร์เกอร์นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งท่านด้วยนะครับ แล้วเขาสร้างมาครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปีคศ 1884 เป็นพลังงานแบตเตอรี่ในระบบรถรางไฟฟ้า ก็จะมีการบอกมีการสรุปมาทั้งหมดเลยเนี่ยรถคันแรกของโลกเริ่มต้นเมื่อ 140 ปีที่แล้วโอ้อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ คิดว่ามีอยู่แค่ประมาณ 5-60 ปี อันเนี้ย140 ปี เขาก็จะมีสคริปต์ขึ้นมา ถ้าเราอยากรู้อะไร เราอยากถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถถามได้เลย อันนี้ก็ช่วยให้ผมสามารถทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้น เกิดวันใดวันหนึ่งแบบ มีลูกเพจคอมเมนต์มา พี่นพทำประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ NVIDIA หน่อยได้ไหม นี่ผมไม่ต้องไปนั่งหาไม่ต้องให้ทีมงานไป search แล้ว ผมใช้เจ้าตัว Copilot เนี่ย search ให้ผม Copy มาผมอ่านแป๊บเดียว ผมถ่ายคลิปทำได้เลย เรียกได้ว่าผมสามารถประหยัดเวลาได้เยอะมากในการเตรียมสคริปต์ในการถ่ายทำนะครับ แล้วก็โอ้โหผมเป็นเจ้าของบริษัทคนเดียวที่เราสามารถทำได้ทุกอย่าง เชื่อไหมว่าผมสามารถกลายเป็นคนที่ create สร้างสรรค์เป็น creator ได้ด้วยนะ สมมติผมบอกว่า เออรอบนี้ผมอยากได้โลโก้ Extreme IT ใหม่จัง แต่ว่าไม่รู้จะไปจ้างใคร จ้าง Copilot ทำเลยครับ ฟรี เดี๋ยวเรามาลองจ้าง Copilot กัน ผมอยากได้ภาพโลโก้ของ Extreme IT โดยมีองค์ประกอบเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นี่แหละครับ ผมจะใช้เจ้าตัว Copilot เนี่ยออกแบบแล้วก็สร้างโลโก้ช่องผม ไม่รู้นะว่าโลโก้ผมจะออกมาเป็นแบบไหน ถ้าสมมุติสวย เดี๋ยวเราจะเอาโลโก้ตัวนี้ไปขึ้นเพจของผมเลย นี่เลยครับ ตอนนี้เจ้าตัว Copilot ก็สร้างโลโก้ออกมาให้ผมแล้วนะครับ เขาจะมีให้เลือกอยู่ประมาณ 4 รูปภาพด้วยกัน ไหนลองดูรูปนี้ Extreme IT โห เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ นี่ดูเป็นอิเล็กทรอนิกส์ ไหนดูรูปต่อไปกันฟึบเฮ้ย อันนี้สวย Extreme IT อารมณ์เหมือนกับอยู่บนชิป CPU แล้วก็มีพัดลม เฮ้ย อันนี้ได้อยู่นะครับ แล้วก็เขามีการบอกด้วยนะ เราสามารถปรับแต่งภาพได้ เช่น เพิ่มสีน้ำเงินให้กับภาพ อ่ะ ช่องผมมันเป็นช่องที่โลโก้มีรูปสีน้ำเงินเยอะ เดี๋ยวเราจะลองให้เจ้าตัว Copilot เนี่ยเพิ่มสีน้ำเงินเข้าไปในภาพตัวนี้ดูนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วใช้เวลาแค่ประมาณ 20 วิเท่านั้น ผมได้โลโก้ใหม่แล้วครับ Extreme IT มีสีน้ำเงิน มีอุปกรณ์คอมเป็นองค์ประกอบ ครบทุกอย่างตามที่ผมต้องการ โอ้โห มีให้ดู 4 แบบด้วยครับ นี่โคตรเท่อ่ะอีกอันหนึ่งก็คือมีหลายพื้นหลัง เป็นพื้นหลังสีขาว พื้นหลังสีน้ำเงิน พื้นหลังแบบไล่เฉดสี หรือว่าจะทำเป็นแบบวงกลมอย่างนี้ นี่มีครบหมดเลย เราก็สามารถดาวน์โหลดไปได้นะครับ นี่ผมขอเซฟเก็บไว้ก่อน เฮ้ยเท่อะโดยเฉพาะผมชอบอันนี้ อันนี้เท่เลยครับ ดาวน์โหลดเก็บไว้ โอ้โห ใครที่แบบว่าอยากจะไปสร้างโลโก้ทำอะไรต่างๆ คุณสามารถสร้างเองได้ทำเองได้ผ่านเจ้าตัว Copilot ไม่ต้องไปโหลดซอฟต์แวร์อะไรยุ่งยาก กด Windows C เรียกใช้ Copilot สร้างโลโก้ให้หน่อย เอาธีมไหน เอาแบบไหน สั่งได้ทั้งหมดเลย ที่สำคัญรองรับภาษาไทยด้วย แต่ผมบอกก่อนนะว่าเจ้าตัว Copilot เนี่ยมันไม่ได้ว่าเอาไว้ช่วยงานเราอย่างเดียวนะครับ แบบว่าไปสั่งทำงานนู่นสรุปงานนี้สรุปงานนั้น เวลาที่แบบว่า Windows 11 เขามีอัปเดตฟังก์ชันใหม่ๆ อะไรต่างๆ มาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวนี้เนี่ย Windows 11 ทำได้หลากหลายมาก บางครั้งเราอาจจะหาตัวไอคอนหรือว่าตัวฟังก์ชันตัวนั้นไม่เจอต้องเข้าไป setting เข้าไปหน้า Windows เข้าไปหน้าอะไรต่างๆ อาจจะรู้สึกว่าเราจำไม่หมดเราจำไม่ได้ใช่ไหมครับ เราสามารถใช้ตัว Copilot เนี่ยในการสั่งการของตัว Windows ได้นะครับ เช่นผมบอกว่าโอ๊ยตอนนี้เนี่ยผมต้องการโฟกัสในการทำงานมาก ผมขอแบบให้ปิดแจ้งเตือนหน่อย ปิดแจ้งเตือน ทั้งหมด กด Enter ครับ เราสามารถสั่งเขาอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันของตัว Windows เนี่ยเด้งขึ้นมาบอกว่า คุณจะต้องการเข้าโหมดแบบไม่ต้องการให้ใครมารบกวนไหมปิด noti หรือเปล่านี่เขาบอกว่าคุณจะต้องการเปิดโหมดไม่ให้รบกวนหรือเปล่า เราสามารถกด yes ได้เลยนะครับปึ๊บ เรียบร้อย แค่นี้ก็คือเป็นการเปิดโหมดป้องกันการรบกวนนะครับ หรือคุณบอกว่าโอ๊ยตอนนี้ ไฟในห้องรู้สึกมันมืดแล้ว เราอยากจะใช้เป็น Dark Mode โดยปกติคุณต้องคลิกขวา Property เข้าไปดูธีมของ Windows แล้วก็ปรับเป็นตัว Dark Mode มันอาจจะรู้สึกคลิกตั้งแบบ 5 ครั้ง 7 ครั้งกว่าจะได้ใช่ไหมแล้วว่าผมอยู่ด้านนอกบ้านผมไม่ได้เอาเมาส์มา เราสามารถพิมพ์สั่งเขาได้นะครับ เช่น เข้าสู่ Dark Mode ให้ที เข้าสู่ Dark Mode ให้ที นี่ครับ เราก็สั่งเขาได้เลย คุณต้องการเข้า Dark Mode หรือเปล่า กด yes ครับ คอมพิวเตอร์ผมกลายเป็น Dark Mode แล้ว บอกแล้วว่าเราสามารถใช้เจ้าตัว Copilot สั่งได้ทุกอย่างเลย แต่ผมบอกก่อนนะครับ AI ที่อยู่ใน Windows 11 เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ Copilot นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทาง Windows 11 เนี่ยเขามีการอัปเดตทุกโปรแกรมเลยที่เรารู้จักกันดีนะครับ อย่างเช่นตัวโปรแกรมตัดต่อที่ถ้าใครไม่อยากไปลงพวกโปรแกรม Third Party เราสามารถใช้ตัว Clipchamp ได้ใช่ไหมซึ่ง Clipchamp รอบนี้เนี่ยเขามีตัว AI เข้ามาด้วย เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวหน้าต่างโปรแกรมการตัดต่อของทาง Microsoft ใช่ไหมโดยปกติเนี่ยเราก็จะกด create new video นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว timeline อย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่รอบนี้เนี่ยเราใช้ AI ตัดให้เราดีกว่า โดยถ้าเราลองสังเกตดูดีๆนะครับ เราจะเห็นคำว่า create a video with AI ซึ่งตรงนี้ถ้าสมมุติใครอัปเดตเป็น Windows 11 เวอร์ชันล่าสุดอะยังไงก็จะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ หรือว่าถ้ามี Copilot อยู่แล้ว เราจะใช้ได้นะครับ อันนี้เขาจะบอกว่าให้คลิก Add Media ใช่ไหมครับ ผมก็จะลอง add รูปรองเท้าเมื่อกี้ที่ผมใช้เจ้าตัว Copilot ถามหาแล้วกัน แล้วก็สร้างเป็นคลิปแบบเปิดตัวรองเท้ารุ่นใหม่ นี่ครับ สั่งเข้าไปเลย กด Start ครับ ทีนี้เจ้าตัว Clipchamp เนี่ยก็จะมีการถามนะว่าคุณชอบธีมวิดีโอประมาณไหน อันนี้เป็นแบบ dynamic เฮ้ยผมโอเค ชอบอันนี้ดูเรียบง่ายเกินไม่เอานะครับวินเทจดูเก่าดีรองเท้าดูเท่ๆ อันนี้ผมไม่ชอบนะครับ อันนี้อ่ะได้อยู่ อันนี้ไม่เอาครับ อันนี้ไม่เอาสดใสเกินไป โอ้โห สดใสน่ารักเกินไม่ชอบคลาสสิกได้อยู่ใกล้เคียงวินเทจมินิมอลอยากดูง่ายๆนะครับ เรียบร้อยคลิปวิดีโอผมเสร็จแล้วครับ นี่คือเจ้าตัว AI อ่ะตัดคลิปออกมาให้เรานะครับ เราลองดูคลิปได้เลย นี่เปิดตัวรองเท้ารุ่นใหม่ ปุ๊บมีรองเท้าขึ้นมา โอ้โห พื้นหลังมาสวยงาม ผมรู้สึกว่าลืมไป ผมอยากจะเอาไปลงเป็นคลิปแนวตั้ง สามารถกดได้ครับ เปลี่ยนได้เลย ปุ๊บ แม่อ่ะลองดูคลิป ได้แล้ว โอ้โห มีภาพสะท้อนอะไรต่างๆ ด้วยแต่ มันยังขัดใจ ผมอยากได้ข้อความใส่เพิ่มไปนิดนึง จริงๆ เราเอาไปแก้ต่อได้นะครับ คือ AI ตัดมาได้แล้ว รอบหนึ่งเราสามารถไป edit in timeline ครับ อยากจะใส่ข้อความด้านบน อยากจะใส่ข้อความด้านล่างเพิ่มเติมก็คือเหมือนกับให้ AI อ่ะตัดคลิปเป็นแบบ guideline ให้เรา และเราสามารถมาแก้ไขเพิ่มเติมทีหลังได้ด้วย ซึ่งพอเราแก้ตัวคลิปจนพอใจนะครับ เราสามารถ Export ตัวคลิปออกมาได้เลยนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาความคมชัดเท่าไหร่ หรือเราอาจจะแบบมีภาพอะไรต่างๆทำเป็นภาพมีมเอาไปทำไฟล์ GIF สมัยก่อนทำไฟล์ GIF ยุ่งยาก อันเนี้ยเราก็สามารถเป็น Export ไฟล์ GIF ได้สูงสุดถึง 15 วิด้วยครับ แต่บอกก่อนนะครับว่าโปรแกรมที่มันมี AI เนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ โปรแกรมพื้นฐานที่เราใช้งานอยู่ทุกวันอย่างเช่นตัว Photo เวลาที่เราคลิกเปิดรูปภาพอย่างอันเนี้ยผม double click ขึ้นมา มันก็จะเป็นแอป Photo ของทาง Windows อยู่แล้วใช่ไหมครับ ตัวเนี้ยมันมี AI เข้ามาเสริมแล้ว สมมติว่า รูปนี้เราอยากได้แค่รองเท้า เราอยาก die-cut พื้นหลังทิ้ง เมื่อก่อนเราต้องทำไง เข้าไปโปรแกรมอย่างเช่นตัว Photoshop ในการ die-cut ทิ้ง ยุ่งยากมากต้องค่อยๆ ลากทีละจุดทีละจุด เราใช้ AI ในการตัดได้เลยครับ นี่แหละครับ กดเข้ามาที่ Edit ตัวนี้ แล้วเราสามารถไปฟังก์ชันอย่างเช่น Background นะครับ ผมอยากจะลบเอาแค่รองเท้า ง่ายๆครับ กด remove เสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเลย หรือผมบอกว่า อุ๊ย อันนี้นางแบบเราทำไมมีการสักมาอย่างนี้ด้วย ต้อง retouch ออก ไม่ต้องสลับโปรแกรมครับ ใช้โปรแกรม Photo นี่แหละครับ เลือกเลยครับ เราอยากจะ retouch นะครับ ผมลบ background เสร็จ อยากจะ retouch รอยสักออก เสร็จแล้ว ใช้เวลาไม่ถึง 20 วิ อันนี้คือเสร็จเลย หรือถ้าคุณบอกว่าอยากจะเอาไปเล่นซนต่อนะครับ ผมบอกว่า มันไม่พอใจอ่ะ เราอยากใส่เพิ่มเติม เราอยากปรับแต่งเพิ่มเติม สมมติผมเอาภาพนี้ไปที่ตัวโปรแกรม Paint เมื่อก่อนเราอาจจะต้องปิดกด Search โปรแกรม Paint ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากครับ เราไปต่อได้เลย คลิกขวา Open with เลือกตัว Paint ครับ ก็จะเปิดตัวโปรแกรม Paint ออกมาแล้วนะครับ ตัวโปรแกรม Paint เนี่ยก็มี AI เหมือนกัน สมัยก่อนถ้าสมมติเราแบบลบ background อยากจะเปลี่ยนพื้นหลัง background เราจะต้องมีแบ่งหลาย layer หลาย layer ใช่ปะไม่ต้องแล้วโปรแกรม Paint มีผมทำเลยครับ add layer ขึ้นมา อยากได้หลาย layer หน่อยนะครับ add add ปุ๊บ อุ้ยเมื่อกี้ผมลืมลบ background ตายแล้ว เราลบใน Paint เอาก็ได้ครับง่ายๆ กดเข้าไปครับปุ๊บ เรียบร้อยลบเสร็จ ผมอยากได้ background เปลี่ยนใหม่สักนิดนึง เราลองเล่นนิดนึงนะครับ ก็กดมาที่ layer ที่ว่างเปล่านี่ ผมใช้ตัว Co-Creator นะครับ กดเข้ามาอยากได้พื้นหลังเป็นแบบ อวกาศนิดนึง Space นี่ครับ เลือกโหมดโทนนิดหน่อยไหมเอาแบบ digital art นี่อยากได้แบบเท่ๆ กดสร้างครับ นี่แหละครับ ก็จะได้ตัวภาพอวกาศขึ้นมาเลยนะครับ นี่ผมก็กดเข้าไป อุ้ยลืมบัง layer เลื่อน layer ขึ้นไปปั๊บ รองเท้าอยู่ในห้วงอวกาศ เสร็จแล้ว อันนี้คือง่ายมากเลยนะ จะใช้ Photo ใช้โปรแกรม Paint ก็คือกดคลิกคลิกคลิกเปิดไปนะครับ หรือถ้าคุณบอกว่าอันนี้มันก็ยังไม่ได้โปรแกรมที่ผมใช้ทุกวันน่ะ บางทีผมอยากจะไป cap นู้น cap นี้แล้วแบบ สมมติผมไปถ่ายรูปรถมา ผมอยากจะเบลอข้อความหรือแบบ เรียกว่าไงอ่ะ ผมลองเข้า YouTube ไปดูคลิปผมแล้วกัน นี่แหละครับ ผมเข้ามาที่ช่องผมแล้วใช่ไหม ผมรู้สึกว่า เฮ้ผมอยากเอาภาพตัวนี้ไปใช้ต่อ แต่อยากจะเซ็นเซอร์ 4070 สักนิดนึง ผมไม่อยากเข้าไปในโปรแกรม Paint ไม่อยากเข้าไปใน Photo นะครับ เราสามารถใช้ตัวโปรแกรม Snipping Tool ก็ได้อะถ้าเป็นคีย์ลัดก็ Windows Shift S นะครับ กดเปิดขึ้นมาปั๊บ นี่แหละครับ ผมก็จะแคปเจ้าภาพตัวนี้ขึ้นมาปั๊บ เรียบร้อย นี่ได้มาแล้วครับ เราสามารถแก้ไขในนี้ได้เลยนะ อย่างเช่นตัวเนี้ย ผมอยากให้เขาค้นหาข้อความนะครับ ก็สแกนเทคได้ปุ๊บเขาจะมีการสแกน RTX 4070 ผมอยากจะเซ็นเซอร์ให้มันดูลึกลับนิดนึงนะครับ เราก็สามารถคลุมแถบดำตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือก redact text ตัวนี้ได้เลย นี่ก็จะเป็นการเซ็นเซอร์ข้อความที่เราต้องการนะครับ หรือถ้าเราบอกว่า โอ้โห บางทีเรามีข้อมูลสำคัญเยอะ มาเป็นแบบตาราง Excel เลย เราต้องการเซ็นเซอร์แค่ตัวอีเมลตัวเบอร์โทรศัพท์ แต่ผมเซฟมาเป็นแบบรูป เราก็สามารถทำได้นะครับ ใช้ตัว Quick Redact ตัวนี้ได้เลย ก็กดลงมาเนี่ย มันจะมีให้เลือกเลยว่า Censor Email Address Censor เบอร์โทรศัพท์ สามารถติ๊กเลือกได้ทั้งหมดเลย ถือว่าใช้งานง่ายและสะดวก โปรแกรมอะไรที่เราใช้งานทุกวันเขาใส่ AI มาให้ทั้งหมดเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ที่ผมลองเล่น AI ที่อยู่ใน Windows 11 ให้หรือว่าเจ้าตัว Copilot ผมเชื่อได้ว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะว้าวมากนะครับ เพราะโปรแกรมที่วันนี้ผมลองแสดงให้ดู เป็นโปรแกรมพื้นฐานทั้งนั้นเลยที่เราใช้งานทุกวัน Photo Paint Snipping Tool นะครับก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมด แล้วถ้าสมมติคุณบอกว่าผมใช้งาน Windows 11 อยู่ทำไมยังไม่เห็นตัวฟังก์ชัน Copilot ตัวนี้เลย เข้าไปที่ Windows Update นะครับ แล้วก็อัปเดตตัว Windows 11 เนี่ยให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดคุณก็สามารถเล่นได้ เรียกได้ว่ามี AI เนี่ยเรียกใช้งานได้ทุกวันอยู่ง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดปุ่ม Windows 4 ยังสามารถเล่นได้อีกหลากหลายมาก เพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์กันดูแล้วกัน บางคนอาจจะแบบอยากจะเล่นหุ้นตัวนี้ อยากจะหาข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถให้เจ้าตัว Copilot เนี่ยช่วยสรุปข้อความต่างๆ แล้วก็มาตรวจสอบอีกหนึ่งทีได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าผมจะมี Tip and Trick อะไรเด็ดๆอีก รอติดตามกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ